ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ ให้ไพ่อ่านใจคนรักของคุณในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ ขอชัดๆเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศี ถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านหน้าไพ่มันตรงกับคุณ คลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้บางครั้งก็จะเป็นพลังงานของคู่ใหม่ไปเลยนะ หรือไม่พลังงานที่ธิดาอ่านหน้าไพ่มันจะเป็นเรื่องราวของคู่เก่าคนเดิม คู่เดิมๆของคุณที่เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เราอาจจะดูพลังงานโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ เราไปดู energy ของคุณและเขาในตอนนี้หรือว่าที่ผ่านมาพวกคุณเป็นยังไงกันคะ Queen of Swords ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นยังไงกัน แต่ตอนนี้คุณบอกว่าไม่เอาแล้วไม่รักแล้ว ถ้าเขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ เขายังมีความคลุมเครือไม่ให้ความชัดเจนไม่มีความเป็นธรรมกับคุณ คุณก็จะกลับมารักตัวเอง ปกป้องความรู้สึกของตัวเองแล้วนะในตอนนี้ Two of Swords เขาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกได้ตัดสินใจ คุณก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณต้องการความชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องไม่มีใครต้องมีคุณแค่คนเดียว ถ้าเขาไม่แสดงออกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่สำคัญอ่ะ คุณก็ไม่เอาแล้วด้วย คุณรักในศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วนะ ต่อให้คุณรักเขามากมายแค่ไหนก็ตาม ถ้าเขาไม่ได้รักคุณ เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวคุณก็รับไม่ได้ คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน Nine of Swords เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของพวกคุณ คนคนนี้เขาก็เครียดคิดมากคิดเยอะวิตกกังวลนะ กลัวคุณไม่ให้อภัยเขา เพราะคุณเอาจริงเอาจังคุณชูดาบแล้ว เขากลัวคุณตัดเขาจริงๆ หรือไม่คุณก็ยังคิดถึงเขาเหมือนกันนั่นแหละนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน คุณก็ยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลย Two of Wands พวกคุณอยู่ห่างไกลกันจริงๆ มือเขาถือลูกโลกด้วย บางคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะ เขาก็ยังเฝ้ารอนับวันเวลาที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอยู่นะ เขาอยากมาพบมาเจอคุณ ถ้าพวกคุณไม่ได้มีประเด็นหรือทะเลาะกัน แต่พวกคุณแค่อยู่ห่างไกลในตอนนี้ คนคนนี้เขาก็อยากกลับมาอยู่เคียงข้างคุณนะเขาคิดถึงคุณเสมอ เขามีความจริงใจมั่นคงชัดเจนให้คุณมากๆแต่มีอุปสรรคปัญหาระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นเอง ไม่ว่าพวกคุณมีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เป็นอยู่ในตอนนี้ที่ทำให้พวกคุณยังไม่สามารถอยู่เคียงข้างกันได้พวกคุณก็อยากให้อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบสิ้นลงไวๆแล้วพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะ Page of Swords คนคนนี้เขาก็แอบส่องแอบมองอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่เสมอนะเมื่อก่อนเขายังเป็นนิสัยเหมือนเด็กเอาแต่ใจอยู่บ้างคนคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนมีอีโก้อยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้เขามีประสบการณ์ในชีวิตที่ดีมากๆแล้วนะเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีขึ้นมากๆด้วย Knight of Cups เขารักคุณนะ คนคนนี้เขารักและคิดถึงคุณเสมอเขาจะกลับเข้ามาชัดเจนกับคุณแล้วนะเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้เพราะเขาได้รับรู้รู้ใจตัวเองมากๆแล้วว่าคุณคือคนที่สำคัญ คุณคือคนที่เขาเฝ้ารอคอยที่จะกลับมาพบมาเจอกันเขาอยากสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปกับคุณธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้คะ Knight of Coin คุณก็ยังรักและมั่นคงกับเขาอยู่เหมือนกันนะ ถึงความสัมพันธ์มันจะเปราะบางแต่คนคนนี้คุณก็ไม่ปล่อยเขาเหมือนกันคุณก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่มากๆด้วย Five of Wands พวกคุณน่าจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายไม่เห็นด้วยในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆมันเลยทำให้พวกคุณมีประเด็นกัน The Fool The Fool ขึ้นมาคนคนนี้เขาน่าจะทำเรื่องราวอะไรให้คุณไม่ชอบไม่พอใจแน่ๆ เพราะคุณคิดว่าคนคนนี้เขาเป็นคนดูดีมีเสน่ห์เจ้าชู้พูดจาดีเข้ากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีเป็นคนมีวาทศิลป์ที่ดีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานอยู่ด้วยแล้วจะไม่เครียด พวกคุณน่าจะถอยออกมาคนละก้าวแล้วแหละนะหรือไม่ก็ให้พื้นที่กันและกันไปแล้ว แต่คนคนนี้เขาอยากกลับเข้ามาปรับปรุงตัวเองเขาอยากแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เพราะเขายังรักและยังรอคุณอยู่เหมือนกันนะหรือไม่คุณนั่นแหละก็ยังรักและรอคอยเขาที่จะกลับมาพบมาเจอกันคุณยังมีความหวังเสมอที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะ Page of Cups ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณก็ยังรักเขานั่นแหละนะคุณก็อยากให้เขากลับมาเริ่มต้นกันใหม่จริงๆคุณอยากให้เขาทำความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดียิ่งขึ้น ยังไงก็ตามอยากให้เขากลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณ Seven of Cups คนคนนี้เพราะคุณก็ยังรักและปรารถนาที่จะมีเขา เขาคือคนที่สำคัญต่อใจคุณมากๆ เขาคือคนที่คุณวาดฝันอนาคต ที่จะทำร่วมกันหลายสิ่งหลายอย่างให้มีความมั่นคงไปพร้อมกัน คนคนนี้เขาตรงสเปคคุณมากๆด้วยนะ Knight of Swords คือเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็อยากให้เขาคิดได้อยากให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่สักที คนคนนี้เขาน่าจะเป็นเด็กมีอีโก้อารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเองมากๆ คุณก็อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ เพราะเขาก็ยังเป็นคนที่สำคัญต่อใจคุณจริงๆนะ คุณก็ยังมั่นคงกับเขาอยู่มากๆ คุณยังชัดเจนกับเขาคนเดียว คุณไม่เอาใครแล้วนะ เพราะคุณยังเฝ้ารอคนคนนี้อยู่เสมอ ธิดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ King of Swords ในตอนนี้คนคนนี้เขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วนะ ถึงแม้เขาอายุยังไม่เยอะก็ตาม แต่เขามีวุฒิภาวะที่ดี เขามีความคิดแบบผู้ใหญ่แล้ว เขาใช้ เหตุผลเหนือเหตุการณ์ เขามีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีอำนาจในตัวมากๆ เขาจะมีความชัดเจนเด็ดขาดจริงๆแล้วนะ และเขามีความชัดเจนที่จะทำความสัมพันธ์กับคุณให้มันดียิ่งขึ้น กลับมาครั้งนี้เขาจะเป็นคนใหม่ เขาจะเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ เขาอยากให้คุณมีความสุขแล้วนะ Four of Coins เขายังไม่ปล่อยคุณเลย เขาไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงคุณได้ เขายังหวงแหนความสัมพันธ์คุณมากๆด้วยนะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้มีคุณในชีวิต เขาจะพิชิตใจคุณให้ได้ Seven of Coins หรือไม่คนคนนี้ในตอนนี้เขาขยันทำงานเก็บเงินสร้างอนาคตให้มีความมั่นคง และเขาจะกลับมาดูแลคุณให้ดีที่สุดนั่นเองนะ เพราะเขาไม่อยากเห็นคุณลำบาก เขาอยากให้คุณอยู่อย่างสุขสบาย เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขจริงๆนะ เขาอยากให้คุณรอคอยเขาสักหน่อยนะ มันต้องคุ้มค่ากับการรอคอยแน่ๆ Ten of Coins ความเจริญรุ่งเรืองก็ขึ้นมา คนคนนี้เขาคิดว่าคุณคือคนในครอบครัว คุณคือคนที่เขาจะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันแน่ๆ ยังไงก็ตามพวกคุณอยู่ด้วยกันแล้วพวกคุณจะร่ำรวยมั่งคงมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองแน่ๆ The Empress เขารักคุณแล้วแหละเขารักคุณคนเดียวเขาไม่สามารถที่จะไปรักใครได้อีกแล้ว ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนไม่แน่ใจกับความรู้สึกของตัวเองแต่ในตอนนี้คนคนนี้เขาได้ชัดเจนกับหัวใจของตัวเองมากๆแล้วนะว่าคุณคือคนรักที่ดีที่สุด และในตอนนี้ เขาต้องการคุณเขาต้องกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้เขาต้องให้ความชัดเจนเป็นธรรมกับคุณแน่ๆ The Hierophant ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเอามาเป็นอย่างดีอ่ะมันจะได้ผลกลับคืนมาแล้วนะสิ่งที่ดีงามจะกลับมาหาคุณแล้วพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอนกลับมาครั้งนี้เขาจะกลับมาขอคุณแต่งงานเขาจะกลับมาทำสิ่งที่ดีๆสิ่งที่คู่ควรให้กับคุณเพราะพวกคุณสองคนอ่ะ เป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกันด้วยนะพวกคุณถูกลิขิตกันเอาไว้แล้วด้วยและต่อจากนี้ พวกคุณจะมีกันและกันและจะมั่นคงต่อกันตลอดไปด้วยนะ คือมันดีงามมากๆความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้ จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคู่แล้วนะคะเราจะไปถามไพ่ทาโร่กันดูชัดๆให้ไพ่อ่านใจคนรักของคุณในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณธิดาขอชัดๆด้วยนะคะขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ Five of Pentacles คนคนนี้เขารู้สึกโหยหาคุณนะเขาเป็นห่วงคุณมากๆพวกคุณน่าจะไม่ได้อยู่เคียงข้างกันนะเวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณเขาอยากเข้ามาดูแลใส่ใจคุณให้ดีกว่านี้ Knight of Cups เขามองว่าคุณเป็นคนอ่อนโยนมีความเมตตากรุณาคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะ คุณมีหัวใจที่อบอุ่นมีความรักที่มั่นคงต่อเขามากๆเมื่อเขาอยู่ใกล้คุณเขาจะรู้สึกมีความสบายอกสบายใจเย็นใจมากๆเขารักคุณมากมายแล้วนะเขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้เสมอ Nine of Swords ไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้เขาจะเข้ามาปกป้องคุ้มครองดูแลคุณคนคนนี้เขามีบารมีมีอำนาจในตัวเขามีความชัดเจนกับตัวเองแล้วนะว่าคุณคือคนที่ใช่ เขารักคุณจริงๆนะ The Lover เขารักคุณมากมายเขาพิศวาสลุ่มหลงคุณหนักมากในตอนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆเขาคิดถึงคุณเหลือเกินไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ Six of Pentacles เขาอยากดูแลคุณจริงๆนะ คนคนนี้เขาอยากให้คุณรับแต่สิ่งที่ดีๆ เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณมากๆ เขารู้สึกว่าเขาต้องรักคุณมากมายกว่านี้ เขาต้องทำให้คุณมีความสุขมากกว่านี้ เขาต้องให้ความรักความเมตตากับคุณที่สุดนะ คนคนนี้เขาต้องทำสิ่งที่คู่ควรกับคุณ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี คุณรักเขามากมาย คุณเข้าอกเข้าใจเขาเป็นอย่างมาก แล้วคุณสามารถให้อภัยเขาได้เสมอ คนคนนี้แหละเขาอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแบบจริงๆจังๆ แล้วเขาอยากดูแลเขาอยากตอบแทนคุณ เขาอยากเห็นคุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ The Wheel ไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้เขารู้สึกเขารับรู้ได้ด้วยนะว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คุณคือโชคชะตาพรหมลิขิตของเขา Strength เขาอยากกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆ เขาหลงเสน่ห์คุณลุ่มหลงคุณหนักมากๆในตอนนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เขารักคุณมากมายแล้วจริงๆนะ Five of Swords ที่ผ่านมาคนคนนี้เขาน่าจะทำตัวไม่น่ารักกับคุณ เขาน่าจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายไม่เห็นด้วยจริงๆนั่นแหละนะ ถ้าพวกคุณมีเรื่องราวที่ทะเลาะกันมีประเด็นกัน คนคนนี้เขากำลังจัดการปรับปรุงแก้ไขมันอยู่นะ เขาไม่ยอมเสียคุณไปแน่ๆ คนคนนี้เขาจะไม่ยอมให้มีเรื่องราวอะไรเข้ามาทำให้คุณเสียใจอีกต่อไปแล้วนะ เขาจะต้องจัดการเคลียร์สงครามครั้งนี้ให้มันจบสิ้นลง แล้วเขากำลังทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะเตรียมการกลับมาหาคุณกลับมาอยู่เคียงข้างคุณนั่นแหละนะ เพราะเขาคิดว่ายังไงก็แล้วแต่คุณเท่านั้นคุณคนเดียว คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาต้องแต่งงานด้วย คุณคือพรหมลิขิตคือเนื้อคู่ของเขา เขาจะสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกันกับคุณนะ Six of Swords คนคนนี้เขาอยากให้คุณได้รับรู้เอาไว้เลยนะ ว่าพวกคุณสองคนถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ตาม หรือว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ความรักของพวกคุณก็ตามนะ เขาก็ยังรักและคิดถึงคุณเสมอ เขามั่นคงกับคุณมากๆด้วย Knight of Pentacles เขามีความมั่นคงหนักแน่นกับคุณมากๆนะ เพราะคุณคือคนที่มีค่าเลอค่าต่อใจเขามากๆ เขาไม่ยอมเสียคุณไปอีกแล้วนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะกอดคุณเอาไว้อย่างแน่นอย่างเงี้ย เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้จริงๆ เขาอยู่ไม่ได้แน่ๆ ถ้าเขาไม่มีคุณ เพราะคุณมีค่ามีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาเหลือเกิน ไม่มีวันไหนเลยนะที่เขาจะไม่คิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอ Six of Wands ชัยชนะและ Victory เป็นของคุณแล้วนะ ชัยชนะจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่ๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมาได้แล้ว คุณจะชนะต่ออุปสรรคปัญหาในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมันจะจบสิ้นลง คุณจะเอาชนะด้วยความภาคภูมิใจมากๆด้วยนะ คือในช่วงเวลานี้คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาโหยหาแต่คุณ เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะ เขาอยากมอบแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อคุณอ่ะ เขาอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คู่ควรกับคุณที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่ห่างไกลกันจริงๆ บางทีมันอาจจะเปราะบางก็ตามแต่พวกคุณก็ประคับประคองมันเอาไว้อย่างดีต่อจากเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดียิ่งขึ้นนะเขาจะชัดเจนมั่นคงกับคุณมากๆเขาอยากดูแลคุณจริงๆนะ เขาจะเป็นคนรักที่ดีที่สุดแล้วเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงคนที่ดีขึ้น ยิ่งเขาได้รู้จักคุณมากขึ้นทุกวันมันยิ่งทำให้คนคนนี้รักคุณมากขึ้นทุกวันเหมือนกันนะเขายิ่งรักคุณยิ่งผูกพันคุณในหัวใจมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนี่แหละนะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้คุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจของเขาเขารักคุณมากมายที่สุดเลยนะและคุณจะต้องได้สิ่งที่คู่ควรได้สิ่งที่ชัดเจนได้สิ่งที่ดีๆกับคุณตอบแทนไม่ว่ายังไงก็ตามคุณคือคนที่สำคัญในชีวิตของเขามากมายเลยนะคะ เราจะไปถามไพ่ออราเคิลให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Listen with your heart เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีแน่ๆจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะหรือไม่ให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้งเพราะคุณรับรู้จิตข้างในลึกๆของคุณได้เป็นอย่างดีมากๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรตัดสินใจอะไรหรือปรารถนาสิ่งไหนอยู่ในตอนนี้ก็ตามคุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะ Relationship Pattern ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณสามารถออกแบบตามที่คุณต้องการได้เลยนะมันขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะ I love you เขารักคุณมากมายรักคุณที่สุดจริงๆนะเขามั่นคงกับคุณมากๆ Relaxation การเปิดเผยมันใกล้ถึงเวลาที่คู่ควรกับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะมอบความสุขคืนกับคุณแล้วนะ แล้วพวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะมีความสุขความสงบในชีวิตคู่มากขึ้น Openness ความใจดีใจกว้างของคุณมันทำให้เอาชนะใจคนคนนี้ได้มันทำให้เขายิ่งชัดเจนกับตัวเองมากๆแล้วนะว่าคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่เขารักที่สุด คุณคือคนที่เขาอยากจะอยู่ใกล้ๆเสมอตลอดเวลาด้วยนะเขาจะไม่จากคุณไปไหนอีกเลยนะถ้าเขามาอยู่ใกล้ๆคุณคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในใจเขาด้วยนะ Insight ข้อมูลเชิงลึก พวกคุณไม่ได้มาแค่รักกัน แต่พวกคุณสองคนมีภารกิจที่ต้องทำร่วมกันในชาติภพนี้นั่นเองนะ สายสัมพันธ์รักของพวกคุณมันเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ไม่ว่าพวกคุณกำลังเจอบททดสอบอะไรกันอยู่ ขอให้คุณปล่อยวาง อย่าได้มีอคติต่อกันนะ ยอมรับกับสิ่งที่มันเข้ามาเป็นบททดสอบ มันมีเวลาของมัน แล้วพวกคุณจะได้รับรู้ว่าความรักแท้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ความรักของพวกคุณมันยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆเลยนะ Regeneration การฟื้นฟู ไม่ว่ายังไงก็ตาม ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณครั้งนี้ พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ก็เหมือนต้นไม้อะ ลาวาพื้นดินแห้งขนาดนี้ ร้อนระอุขนาดนี้ ต้นไม้ยังสามารถฟื้นฟูเกิดขึ้นมาได้ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณกลับมาครั้งนี้ มันก็จะดียิ่งขึ้นมากๆด้วยนะ จะมีความเข้าอกเข้าใจกัน พวกคุณให้อภัยกันได้เสมอ นั่นแหละมันยิ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันยิ่งใหญ่จริงๆนะ Thinking คนคนนี้เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแน่ๆ เขาเตรียมการมาเป็นอย่างดีด้วยนะ ยังไงก็ตามเขาต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ Time to go มันมาถึงเวลาที่ใช่ของคุณแล้วจริงๆ ชีวิตของคุณก้าวมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วจริงๆนะ ต่อจากนี้มันเป็นเวลาที่สมควรของคุณแล้ว คุณจะมีความสุขมากมายเลยทีเดียว Purity ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ที่ผ่านมาตัวคุณได้ไปผ่านกระบวนการที่ทำให้คุณได้ไปเรียนรู้และทำให้คุณปล่อยวางมากขึ้น ให้คุณขัดเกลาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้สะอาดสดใส เพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเอง การติดจูด บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหาในชีวิตของคุณ คุณอย่าได้ไปโทษโชคชะตาหรือว่าโทษใครเลยนะ ให้คุณขอบคุณที่เขาทำให้คุณมีประสบการณ์ในชีวิตที่ดีมากขึ้น คุณขอบคุณอุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิตคุณที่มันทำให้มาเป็นครูสอนคุณให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น Acceptance คือให้คุณยอมรับกับสถานการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณ และชีวิตของคุณมันกำลังจะจบสิ้นวิบากมาได้แล้วนะ คุณผ่านบททดสอบที่หนักหน่วงมาได้แล้วจริงๆ และคุณผ่านมันมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจมากๆ คุณสามารถรับมือจัดการต่ออุปสรรคปัญหาของคุณได้อยู่เสมอ แล้ววิกตอรี่ชัยชนะเป็นของคุณแล้วด้วยนะ Very soon สิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยสิ่งที่คุณปรารถนา เร็วๆนี้คุณจะสมหวังแล้วนะ พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขด้วยนะเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วด้วย มันถึงเวลาที่ใช่ของพวกคุณแล้วจริงๆ Religious Factors พวกคุณเป็นคู่จิตวิญญาณเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเหนือกว่าธรรมชาติมากๆมันเหนือกว่าที่คุณคิดมันหนักหน่วงมากๆบางคนจะไม่เข้าใจเลยนะความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นยังไง มันเหนื่อยทั้งกายทั้งใจมากๆกว่าพวกคุณจะได้มีความสุขกว่ามันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้อยู่ด้วยกันมันช่างแสนลำบากยากแค้นจริงๆนะความรักของพวกคุณ แต่พวกคุณก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วพวกคุณจะรักกันมากมายเลยทีเดียวนะหรือไม่คุณสองคนอยู่ห่างไกลกันมีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ยังมั่นคงแข็งแกร่งต่อกันอยู่มากๆด้วย To Love พวกคุณคือรักแท้ของกันและกันในชาติภพนี้นั่นเองนะความรักที่โรแมนติกลึกซึ้งในชาติภพนี้พวกคุณจะมีความสุขสมหวังและจริงๆนะ คือคุณสองคนมารักกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่ๆมันต้องผ่านอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้เหนื่อยทั้งกายทั้งใจมากๆจนบางครั้งตัวคุณได้ท้อไปเลยนะคือแต่ก็ยังมีความรักที่มั่นคงเฝ้ารอคอยกันอยู่เสมอ ยังไงก็ตามคนคนนี้ เขาเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณของคุณนั่นแหละนะจิตวิญญาณของพวกคุณเชื่อมโยงกันเอาไว้มันเลยทำให้มีความรู้สึกผูกพันกันมากๆเลยทีเดียวพวกคุณก็ยังเฝ้ารอคอยกันและกันอย่างมีความหวังด้วยนะที่จะกลับมาพบมาเจอกัน แต่เมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงก็ตามคุณจะได้สมหวังกันแน่นอนนะพวกคุณคือรักแท้ของกันและกันในชาติภพนี้นั่นเองพวกคุณจะมีความสุขมากมายเลยนะต่อจากนี้ชีวิตรักของพวกคุณจะไม่จากกันไปไหนแล้วนะจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปจนแก่เฒ่าด้วยนะคะ จะมีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองมากๆด้วยขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ